บอกว่ามีเครดิตออก4ประตูไม่ได้เอกสารวุ่นวายฮะไม่รู้จักป๊อปซะแล้วเหมือนที่บอกครับ10 บาท ครอบคลุมจักรวาลนะครับมานะครับผมโอ้โหสวยมากเลยแล้วคันนี้มีส่งสไลด์ด้วยเหรอโอ้เป็นไงเหมือนที่บอกฮะ10 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางใครอยากได้อย่างนี้พิมพ์มาว่า10 บาทครับโอเคป่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึง มาอันนี้เดินทางมาจากไหนจ๊ะ
จากโคราชจ้ะ
กี่กิโล
200กว่าพุ่นนะ
200 กว่า
โอ้เกือบ500 ทำไมถึงมาถึงที่นี่จ๊ะ
200กิโลไปครับ เอา เห็นในเฟซในนั้นก็มาแล้วครับ
ใช่ไหมออกยากไหมครับออกยากไหม
ไม่ยาก
ใช่ไหม
ไม่ยาก
ออกไม่ยากนะแล้ววันนี้ได้โปรโมชั่นอะไรจ๊ะ
จ้ะ ได้10ได้แสน
ได้จริงไหม
ได้จริง
เขาบอกว่าโอ้ยบ่แท้หรอกมาจากไหนนี่ ของแท้ป่ะครับพี่นี่
ของแท้
ตามนั้นนะครับแล้วออกยากไหม4
จ้ะ
ประตู
ไม่ยาก
คนคำล่ะ
ไม่มี
ซื้อคนเดียวเลยนะ
จ้ะ
เป็นไงครับอันนี้ประกอบชีพอะไรจ๊ะ
เกษตรกร
ใส่เอกสารอย่างเนี้ย
ใส่บัตรประชาชนใบเดียว
ตามโฆษณา
จ้ะ
แบบนั้นเลย
จ้ะ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณมากครับขอให้เดินทางปลอดภัยเอาโอเคครับเดี๋ยวลูกค้าเรียบร้อยครับ9:09 เอาเลิกเอาชัยครับขอบคุณมากนะครับขอให้เดินทางปลอดภัยครับ สามเหลี่ยมออโต้ ขอบคุณครับนะครับบรรยากาศส่งมอบก็ประมาณนี้ไหนบอกปล่อยรถ3 คัน 2เหรอ อีกคันหนึ่งนะนี่ลูกค้าข้างในของใครครับลูกค้าข้างในของใคร ทับรออะไรจ๊ะ เขียนโปรหน่อยเขียนโปรหน่อย อ๋อ ลูก มาครับเหมือนที่บอกนะ ไป เหมือนที่บอกครับ10 บาทจบนะไม่มีเครดิตนะครับก็ออกได้ไม่ต้องอาชีพ อะไรก็ออก4 ประตูได้แล้วก็บัตรไปเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำอนุมัติภายในวันเดียว วันที่บอกครับ แล้วสไลด์คันไหนนี่ โอ้โหเรียบร้อยครับของใครนี่ ต่อพี่เจ๋านะฮะ มาอีกแล้วครับเหมือนที่บอกครับใครไม่สะดวกเดินทางมา เหมือนที่บอกครับออกรถ10 บาทส่งไปทางเฮ้ย ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางใครอยากได้พิมพ์จังหวัดมาแล้ว ก็แชร์มาแค่นั้นนะครับกับโปรโมชั่นพี่เหมือนที่บอกครับ อะไรวะ
แบงค์10แรกแสน
แบงค์10แลกแสน
ใช่
นะครับถ้าใครอยากได้ง่ายๆนี้โอนจองแค่ 1,000 ไม่ผ่านผมคืนนะแต่ถ้าผ่านไม่ได้คืน 1,000 คืนให้ 100,000 โอเคไหมครับผมแล้วก็ และแต่งหนักจัดเต็มไม่ฟรีไม่มีคิดเพิ่มนะครับผมนะไปส่งไหนป๋าวันนี้
ชัยภูมิครับ
ชัยภูมิกี่กิโล 100 กว่าประมาณ300 โลนะเหมือนที่บอกครับลองดูเราเป็นรถสไลด์ส่งอย่างดีนะครับรถเรามีประกัน รถลูกค้าเรามีทั้งประกันหลังขายนะประกันรถยนต์และประกันส่งมอบคือซื้อกับผมอะประกันแน่นๆสบายใจได้ฮะโอ้โหตอนเดียวตู้เทิบเตรียมตัวขึ้นยานนะเตรียมตัวส่งนะประมาณนั้นอ่ะลองดูครับ ถ้าใคร โอ้โหอันนี้ก็เป็น มิตซูบิชินะครับมิลาดนะสเกิร์ตรอบคันครับสวยๆเลย
ช่วยดาว 80,000
ลองดู ฮะ
ช่วยดาว80,000
โอ้โห
ประมาณนั้น
เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ นี่ต่อให้ฝนตกนะฮะเราก็ไม่หยุดทำการนะครับเราก็ดูแลลูกค้ายาวๆกันอยู่แล้วนะครับประมาณนี้ รอลูกค้าสักครู่เดียวใครอยากดูกันไหนพิมพ์เข้ามาได้นะครับ
Honda Jazz ราคาเท่าไหร่คะ
ฮะ Honda Jazz RS เลยครับผ่อนหลักพันนะลองดูพี่เพ
อ๋อมีสีนั่น
ราะถ้าพี่ออกใหม่ Honda Jazz เนี่ยถ้ามีสัก500,000เนาะจะได้ไม่ได้มันต้องประมาณ600,000ถึงได้ตัวโลนะนี่ตัวโลนะ แต่มาหาผมครับ500,000ได้ตัวท็อปเป็นไงอันนี้ในราคาเงินสด นะครับมาหาผมได้ตัวท็อปเลยแล้วถ้าซื้อผ่อนก็คือไม่ต้องไปหอบเงินเป็นแสนผ่อนหลักพันด้วยนะครับประมาณนั้นนะครับ สวยมากอันนี้ก็เป็นตัว หน้าใหม่ป้ายแดงฮะ ได้ถามลูกค้ายัง เขาสะดวกสัมภาษณ์ไหม ได้ครับตามลูกค้าหน่อยนี่ แต่ลูกค้าทำเรื่องนิดนึงก่อนนะครับ เนี่ยนี้บรรยากาศส่งมอบนะครับวันนี้ก็คือเกิดฝนตกกระทันหันหน่อยนะครับ คือรถข้างหลังอ่ะเตรียมส่งมอบมานะ4 ประตู ตัวเตี้ย นะฮะ หน้าใหม่ครับ
สนใจต้องทำไงบ้างครับพี่ป๊อป
หน้าใหม่ inbox เข้ามาได้เลยครับประมาณนั้นเลยนะ inbox เข้ามาได้เลยสอบถามเจ้าที่ตอนนี้เจ้าที่น่าจะตอบทุกช่องทาง
อาชีพอิสระไม่มีสลิปเงินเดือนออกได้ไหมคะ
อาชีพอิสระไม่มีสลิปเงินเดือน อิสระทำอะไรครับ
ก็ <laughs>
ถ้าตรวจสอบได้ว่ามีอาชีพจริงชัดเจนเงี้ยออกได้อ่ะ อิสระต้องดูว่าทำอะไรประมาณนี้นะครับผมนะสวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงครับอันนี้เดินทางมาจากไหนจ๊ะ
มาจากพะเยาค่ะ
อุ้ยพะเยา กี่กิโลพี่
เกือบพัน
โอ้โหแสดงไปกลับก็มัน2,000ทำไมถึงตัดสินใจมาไกลขนาดนั้นพี่
ใช่ เพราะว่าที่นี่นี่เขาบอกว่ารถสวย
แล้ว
คุณภาพดีบริการเยี่ยม
แล้วพอแล้วว่าเป็นไงพี่
ถูกใจพี่
ตามโฆษณาไหม
ตามโฆษณามาก
แล้ววันนี้ได้โปรโมชั่นอะไรจ๊ะ
วันนี้ได้โปรโมชั่นลด80,000
โอ้โหก็คือปกติเนี่ย 10แลกแสนได้เฉพาะรถ500,000ขึ้นต่ำกว่า500,000ได้50,000แต่คันนี้ผมช่วยพิเศษก็คือ80,000ใช่ไหมครับประมาณนี้เลยแล้วออกยากไหมพี่
ไม่ยากครับ
ตามนั้นนะโอ้โหงั้นไม่เดินทางมาพันกว่ากิโลแน่นอนโอเคครับขอบคุณมากครับขอให้เดินทางปลอดภัยนะก็ประมาณนี้ลองดูโอเคครับเรียบร้อยแล้วครับก็เป็นเหมือนทางเลือกอันนี้ราคาเท่าไหร่ขายไปลูกค้าประมาณนั้น
ง่าย
30
โอ้โห อ่ะเรามาดูความคุ้มค่ากันเหมือนที่บอกครับคันนี้ผมขายลูกค้าไป300,000กว่าบาทเองนะลองดูพี่เพราะออกใหม่น่าอยู่ประมาณ 4-5 แสนเนาะถ้าสมมติพี่มีเงินแค่300,000กว่าไปออกใหม่ยังไงต้องเป็นหนี้แต่มาหาผมไม่ต้องเป็นหนี้เลยแล้วดูสิ่งที่ผมให้ลูกค้าครับเหมือนป้ายแดงทุกอย่างพี่ นี่เป็นไง ลองดูครับเป็นทางเลือกครับในโอ้โหแล้วดูดิ เรียบร้อยละ ส่งมอบ สวยๆครับเดี๋ยวเรามาดูกับเงื่อนไขกันเหมือนที่บอกครับรถของผมตัวท็อปทั้งหมดนะ ไปที่อื่นในธรรมดามาหาน้องนะ ท็อปอยู่แล้วพี่อ่ะคันนี้เงื่อนไขเป็นไงบ้างจ๊ะคนหล่อ
เงื่อนไขละจ๊ะใช้แบงค์10ใบเดียว ซื้อคนเดียวอาชีพค้าขายส่งฟรีครับผม
เหมือนที่บอก
จังหวัดใกล้ๆบ้านเราชัยภูมินี่เอง
อ๋อ
ใช่ครับแต่เพื่อความปลอดภัยจัดส่งมอบส่งสไลด์
ของตรงของแต่งอ่ะ
ฟรีครับผม
ไม่มีคิดเพิ่มนะเพราะตัวเนี้ยไฟนะครับเปลี่ยนมานะเพราะปกติไฟจะไม่ขนาดนี้อันนี้คือทำไฟเพิ่มแล้วก็แต่งเพิ่มด้วยเหมือนที่บอกครับ
ไม่มีคิดเพิ่มครับ สเกิร์ตรอบคัน
ออกรถ10 บาทแต่งหนักจัดเต็มไม่ฟรีไม่มีคิดเพิ่มส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง เก็บเงินปลายทางคืออะไรเก็บแบงค์10อะปลายทางนะครับผมนะโอเคไหม
สับ
ไม่มี
ส่งสับไม่สับ
นะครับผมนะประมาณนั้นเป็นไงของแท้ครับบัตรใบเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำตามสโลแกนครับทุกคันรับประกันศูนย์2 ปีนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น2 บาทขอแค่เครดิตดีเอาไปเลยอ่ะเดี๋ยวดูบรรยากาศส่งมอบกันก่อนนะครับประมาณนี้ ค้างไม่ใช่เหรอใช่ไหม
ค้าง แป๊บหนึ่ง
ขอดูหน่อย
คนดูเท่าไหร่แป้ง เฮ้ยทำไมวันนี้แป้งสวยจังในกล้อง
โอ้โห
ในกล้องนะ
อ้าว
ตอยถามคุณต้น
เอ๊ะยังไง
คุณต้นอยากกินอะไรเขาจะว่าอย่างนี้
กำ
มีมาม่า
ไหน
นี่แหละแต่มันไม่สามารถพับเข้า
จริงเหรอ
ประตูหลังได้
แล้วเขาจะกลับยังไงออกมาถึงนี่เหรอมอ อยู่ว่าเด้อขับมอเตอร์ไซค์มาจากพะเยาเหรอ แป้งทำไมเน็ตเองมันสุดยอดจังเลยแป้ง
ไปโทรศัพท์ไปเน็ตดีเช็คเช็คหน่อยว่า
โอ้ยเน็ต 150 บาทโอ้ยไวไฟค่ะ เปลี่ยนเน็ตเนาะ
เขากำลังมารับรถอีกสองคันนะ
นะ มาจะมาถึงตอนไหน
นี่แหละค่ะกำลังมาไปรับอยู่บขส
อ่ะ ยาวๆเลยครับผมนะ
ยาวๆ
ลูกค้ากำลังมารับอีก
คนดู 200 กว่า
เราไม่เป็นไรเพจเดียวใช่ไหมเนี่ย
เพจเดียวครับ
อ๋อ
อ๋อมีเพจพี่ติ๊กกู้ด้วย
เพจพิติกไม่ที่หลังเอาเพจเดียวเลย
เอาเพจเดียวเนาะ
เพจเดียวไปเลยใช่ครับประมาณนั้นเลย เดี๋ยว รออีกสักครู่นะครับเดี๋ยวเราไปรับเจ้าที่มารับอีก2คันวันนี้ก็ปล่อยตอนเช้าประมาณ5คันนะครับอันนี้เดินทางมาจากพะเยาเหมือนตอนนี้สโลแกนผมคือขับมอไซค์มานะครับยังไงก็ต้องได้รถยนต์กลับบ้านนะใครอยากได้อย่างนี้ใครมีมอไซค์อยากเปลี่ยนเป็นรถยนต์พิมพ์มาเลยว่าอยากเปลี่ยนรถเดี๋ยวผมจัดให้พี่ประมาณนั้นนะครับ
อย่าเพิ่งหมดโปรนะคะคุณสมทิพย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็วันนี้บอกครับเราไม่แน่ใจว่าโปรจะหมดตอนไหนนะพี่นะครับใครจะทำเรื่องวันนี้บอกเลยจองโปรมาก่อน 1,000 เนาะนะครับแต่ไม่ผ่านผมคืนให้ผมไม่เอาเงินลูกค้านะแต่ถ้าผ่านนะครับไม่ได้คืน 1,000 คืนให้ 100,000 แต่งหนักจะเต็มไม่ฟรีวันนี้บอกพี่ไม่สะดวกมาเซ็นหนึ่งที่ส่งถึงที่ครับพิมพ์มาเลยอยู่จังหวัดไหนเดี๋ยวผมส่งเจ้าที่ไปดูแลนะครับไม่ยากบอกรถที่ลูกค้าต้องการมาเดี๋ยวผมจัดให้แค่นั้นเองนะครับลองดู นี่เอ้ยมาแล้วบางคนถามโอนจองเลขบัญชีไหนนี่เลยครับ นี่เลย นี่ฮะ 060-196-7774 ครับบริษัทสามเหลี่ยมออโต้ธนาคารกสิกรไทยแคปหน้าจอไว้เลยโอเคไหมครับใครพร้อมจองพิมพ์พร้อมจองเหมือนที่บอก10คนแรกรับทองไปอีก1เส้นโอเคไหมเอาปะ ประมาณนั้นนี่ครับนี่ นะครับ สุดยอดสุดยอดอ่ะ ให้มือกล้องถือนะครับประมาณนั้นนะ
ได้ isuzu เนาะ
ฮะ จองเอ็กเวนเดอร์ได้ isuzu นะครับผมนะ
เอาขึ้นสไลด์สิ รับตั้งหลายคัน
เดี๋ยวรอ
ลูกค้าหน่อยเสียงเข้าไหม
อันนี้เสียงเข้าไหมครับลูกค้า
เข้านะเข้านะ
ต้องเข้าเลยใช่ไหม
ดังสุดแล้ว
น่าจะเข้านะครับผม อัน เรียบร้อยยัง เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศส่งมอบนะครับเราก็จะมา ขอแสดงความยินดีที่ลูกค้าได้รถขับแล้วก็เป็นการแสดงความขอบคุณนะครับที่ไว้ใจใช้บริการกับเราประมาณนี้นะครับ สามเหลี่ยมออโต้ ขอบคุณครับ โอเคนะครับไปเรียบร้อยครับ แต่ ไปเรียบร้อยครับ ดูนะถึงไหนแล้วโทรเช็คกันได้ไหม เพิ่งออกไปหรือออกไปมานานแล้ว อ๋อ โอ้ยให้แพมไปรับ อ่ะตามนั้นแหละครับเจอกันประมาณทุ่มหนึ่งนะฮะโอ้โห แพมไปรับนะครับผมนึกว่าใครไปรับลองโทรหาที่ถึงไหนแล้วนะครับก็เหมือนที่บอกถ้าลูกค้าอยากมารับนะครับแล้วเอ้ยมันเดินทางมายังไงก็เดินทางมาได้ทุกช่องทางนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรถโดยสารอะไรก็ได้นะครับเพื่ออยากมาเจอกันเนาะเรามีเจ้าที่บริการรับส่งสถานที่เขาเรียกว่าขนส่ง
เป็นที่พักอะไรอย่างนี้
ทุกที่นะครับเหมือนที่บอกนะ ลองดูฮะ เตรียมส่งเต็มเต็ม ฮะ อ๋อหน้าบริษัทแล้วนะครับรถอยู่ไหน เตรียมรับ อ๋อสี่ประตูหนูนานะ
คอลัมโบโคตรสวยอยากทรงลงแล้ว
รถจอดปุ๊บลูกค้าจองปั๊บอนุมัติปุ๊บ
นี่ นะฮะสุดยอดนะครับคันนี้ก็ดีแม็กครับ4ประตู จัดทรงให้เรียบร้อยสวยๆครับคันนี้ให้กับลูกค้าไป คันนี้ถ้าตัดค่าใช้จ่ายออก5กว่านะ
โอ้
ถ้าจำไม่ผิดที่หนูนากระหน่ำไปลูกค้า นะครับก็ลองดูครับพี่4ประตูนี้น่าจะประมาณ7นะ ประมาณนั้นนะครับผมขายถูกกว่าป้ายแดง100,000ไม่ดราม่านะครับคุยกันชัดเจนนะแล้วดูรถสภาพผมดิแต่ต่างจากป้ายแดงตรงไหนเหมือนที่บอกครับไม่ต้องหอบเงินมาเป็นแสนใช่ไหม10 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเหมือนที่บอกเลยแล้วก็แต่งหนักจัดเต็มให้ด้วยบัตรใบเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำอนุมัติเป็นเดียวครับดูแลเหมือนป้ายแดงทุกอย่างแต่ของผมไม่ต้องดาวเยอะนะดอกเบี้ย2 บาทขอแค่เครดิตดีนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องศูนย์ทุกอย่างอยู่ศูนย์หมดเดี๋ยวผมให้ดูนะ คันนี้และย้ำว่า รถไม่หลักพันด้วยคือรถเรามีหลายคันมาก
ก็มาหลักพันเองเหรอ
ใช่ใช่รถเรามีหลายคันมากนะครับอันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องศูนย์ด้วยเป็นไง นี่
อ๋อเช็คระยะให้เรียบร้อย
ใช่ครับก็คือรถไม่หลักพันเห็นไหม
ครับ
2,000 กิโลเอง
2,000 กิโลโอ้
ใช่ครับประมาณนั้นนะ
รถใหม่มากอ๋อเกียร์ธรรมดา
โคตรสวยอะไป22นะครับก็สุดๆรถยังไม่ถึงปีไม่ยังไม่ถึงหมื่นนะครับผมนะผ่อนหลักพัน
ครับ
ลองดูใครชอบอย่างนี้อยากได้อย่างนี้ครับพิมพ์มาพร้อมจองมานะครับเดี๋ยวผมเอาเลขที่บัญชีให้โอเคไหม10 คนแรกรับทองอีก1 เส้นเดี๋ยวผมแต่งนี้ให้ฟรีไม่มีกินเพิ่มบัตรใบเดียวด้วยนะครับแล้วต่อไปก็เป็น4ประตูครับคันนี้จัดทรงลงแม็กไว้โคตรสวย ลองดูครับตัวนี้
อ๋อเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้
ใช่ครับก็สวยๆเลย นะครับผมนะ ลองดูครับแล้วก็ตัวหายากของเราครับ X Series X Series โอ้โหนะ เนี่ยฮะ เทาแลมโบครับลองดู อันนี้คือเตรียมตัวส่งยาววันนี้นะครับวันนี้หมดนี้เลย นะครับแล้วก็4ประตู ถ้าไม่แต่งจากโรงงานเดี๋ยวบ๊อบแต่งให้เอง ผมบอกเลยแล้วดูครับ บัตรใบเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำครับไออาชีพอะไรก็ออกได้นะให้ดูครับสภาพสวยทุกคันนะเหมือนที่บอกครับ ตอนนี้คือเหมือนที่บอกเราไลฟ์สดเนี่ยก็คือถ้าตอนเช้าเราของเราจะไลฟ์เป็น เราของเราจะไลฟ์ตอนประมาณ9 โมงเช้าเนาะลูกค้ารับรถหรือไม่ก็ช่วงเที่ยงไม่ก็บ่ายไม่ก็เย็นนะฮะแต่เจอกันทุกวันอยู่แล้วก็คือ 3 ทุ่มครึ่งอันนี้ผมไลฟ์ขายรถแน่นอนก็เดี๋ยวเอาโปรต่างๆมาให้ลูกค้าดูนะแต่ตัวนี้ผมเสริมผมช่วงล่างผมเสริมมาให้แล้วนะท่อลั่นแบบสุดๆอ่ะ นะประมาณนี้นะครับ ลองดู แต่มีลูกค้าออเดอร์คันนี้ไว้ด้วยนะ
อ้าวเหรอ
เป็นตัว low คันนี้ย้ำว่าเป็นตัว low นะแต่วันละรถผมรอเซอร์ไพรส์แม่แกแล้วเป็นตัวท็อป
อ๋อ
เป็นไง นะครับผมบอกก่อน โอเคครับเอาเดี๋ยวเอาเลขบัญชีให้ X Series Cab ถ้าหน้าใหม่เลยงวดอยู่หมื่นนิดๆแต่10 บาทออกรถบัตรเอาใบอันนั้นอยู่ไหนอะได้ไหม อ้าว
มันใหญ่เกินไป
โอ้เจ๊งนี่ นะ แป้งแอมใบอยู่ไหน เอามาอีกรอบหนึ่งนะครับ เหมือนที่บอกนะครับใครอยากมีรถขับมาหาป๊อปรับรองไม่ผิดหวังฮะ อันนี้ก็มี
ต้องมีคนค้ำไหมครับพี่ป๊อป
ขึ้นอยู่กับอาชีพครับ การที่เราจะมีคนค้ำไหมเนี่ยมันเนื่องจากว่าอาชีพเราชัดเจนไหมรายได้เกิน2 เท่าของค่างวดไหม
อ๋อ ครับ
ถ้ารายได้เกิน2 เท่าอาชีพชัดเจนไม่ต้องค้ำครับแต่ถ้า1รับเงินสดอย่างเงี้ยใช่ไหมต้องมีคนค้ำนะครับ
ครับ
นี่โอนจองบัญชีนี้เป็นไงครับ
จองบัญชีนี้แคปหน้าจอได้เลยนะครับ
X Series เหมือนที่บอกครับจองในไลฟ์ใครสนใจโปรโมชั่นของเราออกรถ10 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางจองมาเลย 1,000 ครับไม่ผ่านคืนนะ 1,000 แต่ถ้าผ่านไม่ได้คืน 1,000 คืนให้
คือเท่าไหร่ครับ
100,000 เป็นไง
คืนให้ 100,000 เลยนะ
นะครับ 10 คนแรกที่พิมพ์ว่าพร้อมจองโอนจองเข้ามารับทองอีก1 เส้นนี่นะครับแต่งหนักจัดเต็มให้ฟรีนะแต่เดี๋ยวดูเป็นคันๆขึ้นอยู่กับอารมณ์ <laughs> ถ้าคันไหนมันสวยอยู่แล้วพี่ไปแต่งทำไมนะครับแล้วก็
อ่า
คนแนะนำมาขึ้นผู้แชร์เอาไป 10,000 เลยนะครับ
คือผู้แชร์ด้วย
ใช่ครับก็บัตรใบเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องครับอนุมัติภายในเดียวครับ
หนังสือรับรองไม่ต้องใช้เนาะ หนังสือรับรองเงินเดือน
คือ ขึ้นอยู่กับอาชีพครับถ้า อ๋อโอ้ไปรับลูกค้ามารับรถ2
โอ้
คันเลยเหรอ เนี่ยฮะอันนี้ก็คือทีมงานไปรับลูกค้ามารับรถนะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันหน่อยว่าเป็นยังไงนะฮะลองดูครับ
ครับไป
บรรยากาศวันนี้นะปล่อย 5 คัน
พร้อมจองเลขบัญชีเมื่อสักครู่เลยนะครับ
ใช่ครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเอาอีกรอบหนึ่งอ่ะแคปหน้าจอนะครับ
อีกรอบนึง แคปหน้าจอเลยนะครับ
ใครแค ปแล้วพิมพ์แคปแล้วนะ inbox เข้ามาแล้วส่งหลักฐานได้เลยครับ
ครับผม
โอเคนะ
นี่ครับพร้อมจองเลขบัญชีนี่เลยนะครับแคปหน้าจอเลยนะครับแล้วโอนจองมาแค่ 1,000 บาท
เหมือนที่บอกครับโอนจอง 1,000 นะครับ ไม่ผ่านคืนครับคืนทุกกรณียกเว้นไม่ทำเรื่อง
อ๋อคือทุกกรณี
คุยกันง่ายๆใช่ครับประมาณนั้นนะ ประมาณนี้
ขับวินออกได้ไหมพี่ป๊อป
ฮะ
คำถามเนี้ยขับวินออกได้ไหม
ออกได้ครับคือออกได้ทุกอาชีพนะครับแต่อาชีพที่ไม่ใช้ที่ใช้แค่บัตรใบเดียวเลยก็เป็นอาชีพที่ไม่มีเอกสารอะอย่างเช่นอะไรเลี้ยงวัวอยู่ที่บ้าน
อ่า อืม
ค้าขายอยู่ที่บ้านใช่ไหม
ร้านเล็กๆอืม
รับเหมาหน้างานอย่างเงี้ยไม่ได้ทำสัญญาจ้างอย่างเงี้ยบัตรใบเดียวแต่ถ้าพี่เป็นพนักงานพี่ใช้เถอะครับมันอนุมัติภายใน1 ชั่วโมงเอง
โอ้โห
นะครับประมาณนั้นหรือค้าขายมีทะเบียนการค้ามีอะไรก็ใช้ก็ได้แต่ถ้าไม่สะดวกก็บัตรใบเดียวบัตรใบเดียวมันต้องลงตรวจ
ครับ ใช่
อาจจะ ใช้เวลาในการ
นิดๆหน่อย
ตรวจสอบ เพราะมันต้องตรวจหน้างานแต่ถ้าอาชีพพี่มันตรวจหน้างานไม่ได้อย่างเช่นข้าราชการเงี้ยเอาใบรับเงินเดือนใบเดียวจบ
ๆอืม จบเลยนะครับขายของตลาดออกได้ไหมออกได้ครับ
ผมบอกเลย ใช่ สวัสดีครับสวัสดีครับ ตลาดนัดก็บัตรใบเดียวนะจ๊ะเดี๋ยวผมลงตรวจเอา
ใช่บัตรใบเดียวเลยลงตัวแป๊บเดียวว่าขายของจริงๆนะครับ
ไม่ให้ยากครับ โอ้ยได้เหลือครับไม่ต้องห่วงเลยใช่เพราะเรา test มาหมดแล้วแล้วตัวนี้เป็นมิชลินอย่างนี้ด้วยครับผมจัดให้นะอันนี้มารับรถเหรอจ๊ะใช่ไหมครับ พอดีเลยมานะครับ มาเดี๋ยวเชิญหน่อยครับเชิญหน่อย เดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวเซ็นก่อนเซ็นก่อน ตอนเดียวครับเดี๋ยวมาดูกันว่าฮะ ได้อยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงเลย โอเคอันนี้เดินทางมาจากไหนครับเนี่ย ฮะ สระบุรีกี่กิโลครับสระบุรี
อืมประมาณ400
โอ้เป็นอีกรายที่ไปกลับเกือบ1,000 กิโลนะใช่ไหมครับทำไมถึงตัดสินใจมาถึงที่นี่พี่
โอ้ก็ดูไลฟ์สดมาละ
ใช่ไหมอยากมาลองเหมือนที่บอกครับไม่เชื่อมาลองดูแต่อาจจะต้องได้รถกลับนะ
อืม อ่า
โอเคครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวรอแฟนที่มาคุยเงื่อนไขกันนะครับอันนี้
อารมณ์เหมือนเคสเมื่อวานอะที่แบบมาดูเฉยๆ
มาดูเฉยๆฮะเรียบร้อยครับ
ครับเรียบร้อยครับรถตก
ได้รถกลับบ้านเลยคันนี้ก็เป็น D-Max นะครับตัวเตี้ยนะหน้าใหม่ เป็นตัวหน้าใหม่เลยครับใช่ครับประมาณนี้นะลองดูสวัสดีครับสวัสดีครับมีเจ้าที่ดูแลยังครับ เอามีแล้วนะครับผมนะ ไปไหนมาครับคุณสไปซ์
ลูกค้ามา
ทำอะไร
เขามาจากโรงแรมลูกค้ามาเมื่อคืนดึก
อ๋อเป็นไง
ผมก็มาตี 4ถึงตี 4กว่า
โอ้ โห มาตี 4นะ
มาเช้า
มาไกลนะฮะ ทั่วประเทศไทยนะฮะมาเลยแต่ถ้าอยากให้ทางเราเนี่ย standby เจ้าที่ไปดูแลเนาะบริษัทเราเปิด 8:30 นจนถึง 5:30 นถ้านอกเวลานั้นนะครับ
ครับ
แนะนำว่าให้จองเข้ามาแล้วก็ มันจะมีเซลล์ครับพอจองเข้ามาแล้วจะมีเซลล์ที่ดูแลท่านนะครับอันนั้นอ่ะโอเคจะมีพนักงานที่คอยเขาเรียกว่าไงคอย standby ดูแลท่าน24 ชั่วโมงแล้วแต่ท่านเลยว่าท่านจะสะดวกเวลาไหนนะ
คุณจันไงจะแค่ละโอนจองแล้วค่ะ
เดี๋ยว โอเคครับมาที่บอกครับ
โอนจองแล้วเนาะ
ใครอยากได้โปรโมชั่นออกรถ10 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับโอนจองมาเลย 1,000 ไม่ผ่านคืน 1,000 นะไม่เอาครับมาดูไม่สวยเงื่อนไขไม่ถูกใจผมคืนหมดเลย
อ่า
ทำอย่างเดียวไม่คืนก็คือไม่ทำเรื่อง
อืม
แต่ถ้าผ่านไม่ได้คืน 1,000 นะฮะคืนให้ 100,000 10 คนแรกพิมพ์ว่าโอนจองครับโอนจองเข้ามาแล้วทองอีก1 เส้นถ้าขึ้นผู้แชร์ และเป็นคนแนะนำเอาไป10,000หรือซื้อเองแชร์เองอ่ะให้ทอง2เส้นเลยยังไงฮะ
จุกๆอ่ะ
ลองดูครับหรือแต่งหนักจะเต็มฟรีเดี๋ยวผมดูให้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงอยู่แล้วออกรถกับป๊อปนะประมาณนั้นแล้วก็ออกง่ายครับบัตรใบเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำหลังขาย2 ปีดอกเบี้ย2 บาทครับ ขอแค่เครดิตดีได้หมดเลยรถอะไรก็ได้นะประมาณนี้
ใช่ครับ โอนจองมาแล้วก็ add มาที่ add ไลน์
อันนี้ไม่ก็ inbox เข้ามาได้เลยครับ
โอนจองมาแล้ว inbox เข้ามาได้เลยเนาะ
คือ inbox เข้ามาได้เลย
ทักเข้ามาในเพจได้เลยเนาะ
นะครับ ใช่ครับผมประมาณนั้นเลย
มีรถตอนเดียวไหมนะนี่ครับผม
เนี่ยประมาณนี้
อันนี้รถตู้
ใช่ครับรถตู้ตู้ทึบ
ตู้ทึบอะ
ใช่เดี๋ยวรอเจ้าที่แป๊บหนึ่งนะครับ สวยมากเดี๋ยวเรามาดู step รถของลูกค้านะตัวนี้ผมใส่บรรทุกมานะครับนี่ให้ดู
เห็นไหมอ่ะ
เห็นไหม นี่ครับใส่แหนบให้ครับก็คือ เน้นใช้งานครับจริงๆพี่คือ เรา เหมือนที่บอกออกรถกับป๊อปอะเน้นไปใช้ไม่มีซ่อมนะครับถ้ามีปัญหา
อืม
เอามาเปลี่ยนเราจัดการเองโอเคไหม นะให้ดูภายในครับ
ภายในหน่อยครับ
บางคนบอกไมล์เยอะหรือเปล่าไมล์หลักหมื่นนะผมบอกเลย
จัด ใหม่มาก
ขอบคุณทุกหัวใจมากครับขอบคุณทุกหัวใจมากนะ ประมาณนี้นะครับตัวนี้ไมล์อยู่ที่30,000เองนะครับลูกค้า ดูดิเบาะหนังดูแลรักษาง่ายเรามองจากตัวนี้เป็นหลักนะครับตัวนี้เป็นเกียร์6 speed ด้วยนะครับลองดู โดนใจลูกค้าหรือเปล่า เปิดได้ครับเปิดดูได้เลย นี่ฮะนี่ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับแล้วเดี๋ยวบอกว่าไม่ของแท้นะพี่นี่ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องศูนย์ครับเดี๋ยวลูกค้าบอกว่าไม่จริงอ่ะนะฮะก็ มีใบศูนย์แล้วก็มี นี่ครับทุกอย่างจากศูนย์เลยisuzuเลยนะครับเพราะเราดูแลศูนย์อยู่แล้วนะครับประมาณนี้นะเหมือนที่บอกซื้อรถมือสองให้ได้เหมือนป้ายแดงก็ มาหาป๊อปเลยฮะรู้เรื่องนะ
inbox เข้าไปที่ไหนคะ
เพจที่พี่ดูอยู่เลยครับหรือ add ไลน์มาที่ @222a ก็ได้นะครับลองดูนะ
อ่า
หรือ add ไลน์มาที่ @222a นะครับลองพิมพ์มาดูนะจะได้รู้เดี๋ยวผมจะบอกว่าพิมพ์ถูกไหม ID ไลน์นะ 222a นะครับ เอามา
Civic ปีใหม่ตอนนี้มีอะไรบ้างครับพี่ป๊อป
โอ้มีตัวล่าสุดอะ
เยอะมากเลย
ผมมีตัวล่าสุดเลยอะนะครับ
นี่
10 บาทครอบจักรวาลครับRS ออกไปเป็นล้านนะถามว่าถ้าไม่มีเงินหลักล้านพี่ได้แค่ 1.8 ใช่ไหมไม่คือไม่ได้เครื่อง1,500เทอร์โบมาหาผมหลักแสนครับนี่คือทางเลือก ผมดูแลเหมือนป้ายแดงทุกอย่างเลย นะครับก็เหมือนที่บอกลองดูเป็นเหมือนทางเลือกจากลูกค้า เป็นไง
สวยนะ
โคตรสวย
อืม
คือคุยดูหน่อยหนูนะฮะเดี๋ยวหนูนากำลังสรุปเงื่อนไขกับลูกค้าอยู่นะครับ
เอาไหม
ฮะ
หรือลากยาวเลยเหรอ
ยากลากเลยลากเลย
แคมรี่ปี 10มีนะครับ2010แคมรี่ปี2010
อะไรนะ โอ้เก่าไปคืออย่างนี้ครับพี่ต้องเข้าใจก่อนรถผมเนี่ยทำไมมีแต่ตัวหน้าใหม่หรือทำไมมีแต่รถสภาพใหม่ๆสวยๆเพราะทุกคันผมต้องรับประกันศูนย์ไง
อืม
มีปัญหาพี่เข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศเลยนะ นี่แหละครับแล้วถามว่ารถเก่าเงี้ยโอ้โห ศูนย์เนี่ย5 ปีก็หมดรับประกันแล้วใช่ไหมแต่รถผมนะครับ7 ปี8 ปีผมรับประกันเหมือนศูนย์เลยนะครับแต่ถ้ารถแบบแคมรี่ปี2010รถมัน14 ปีนะผมไม่ไหวพี่
อืม
นะครับเตรียมตัวแล้วโอ้โหเหมือนเอาคุณปู่มาใช้งานอ่ะ เหมือนเราก่อสร้างแล้วคุณปู่มาผสมปูนอ่ะพี่มันไม่ไหวอ่ะนะครับเอาไว้
ไม่ได้
อ่ะซื้อไปสวยๆซื้อไว้อย่างเงี้ยได้นะครับแต่ใช้งานท่านไม่ไหวหรอกนะใช่ไหมโอ้โหพี่นี่ต้องงี้ครับฟิตเปี้ยวัยรุ่นนี่พี่โอ้โหนี่ พร้อมนะครับถ้าเหมือนวัยรุ่นก็เหมือนกล้ามใหญ่เลยมีคงมีข้อ ช่วงล่างแน่นเสริมไว้แล้วมันต้องอย่างนี้พี่10 บาทนะเดี๋ยวไปดูกันว่าลูกค้าได้เงื่อนไขไหนโอ้โห
รถครอบครัวจ่ายหลักพันมีไหม
มีจ้ะถ้าใครนะโอนจองมาเลยฮะ เอาเดินหนีไปไหนเดินหนีไปไหนจะเดินหนีไปไหน
นึกว่าจะดูรถ
โอ้โห นะหลักพันครับแบงค์10ใบเดียวอยากได้รถครอบครัวนะเนี่ยผมเข้าใจพี่ผมบอกก่อนรถครอบครัวไม่ว่าจะรุ่นไหนนะครับ ต่ำๆใช่ไหมต่ำๆต้องมีเงินเป็นแสนมีผ่อนเป็นหมื่นแล้วถามว่าเอ้ยถ้าอยากผ่อนหลักพันแล้วไม่ใช้เงินดาวน์ทำไงต้องมือสองครับแล้วมือสองที่รับประกันเหมือนป้ายแดงพอไปฮะจัดไป นะครับตามนั้นเลยอ่ะน้องรัก
เทาแลมโบข้างหลังสวยมากขนาดไหนนะ
ข้างไหนครับ
isuzu เหรอ
มีเยอะครับอันนี้ก็ มีแคป4ประตูตัวเตี้ยตัวสูง X Series เทาแลมโบผมมีเข้ามาหมดนะครับ ตามสั่งของลูกค้าลูกค้าอยากได้อะไรผมจัดให้อยู่แล้ว
คุณสิริพรสวัสดีครับคุณป๊อป
สวัสดีครับสวัสดีครับผมนะก็ฝากติดตามไลฟ์สดทุกวันนะครับ ช่วงเช้าก็จะมีมาไลฟ์บรรยากาศให้ลูกค้าดูเฉยๆนะครับประมาณนี้แต่ถ้าใครจองในโปรตอนเช้าก็จะได้เหมือนคันที่ไลฟ์เลยแค่นั้นเองนะครับเหมือนที่บอกนะบางทีหน้าร้านไม่ได้เหมือนคันที่ไลฟ์นะเพราะว่าเหมือนบางคันผมแจกทอง3เส้นเงี้ยหน้าร้านต้องจอง30,000นะ
โอ้
ต้องจอง30,000 30,000ผมคืนนะแล้ววันคืนผมให้3เส้น นะครับแต่ในไลฟ์จอง1,000ผมให้เงื่อนไขเหมือน
อืม
ในไลฟ์ใน จองในไลฟ์ผมให้เงื่อนไขเหมือนที่ปล่อยเลยนะครับแต่เจอกันทุกวันอยู่แล้ว
อ่า
3 ทุ่มครึ่งวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ฝากน้องรักของพี่
อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยอย่าใช้คำว่าอีกแล้วกับพี่ดิเข้า9 โมงได้
เออ อ่า
แต่เองต้องไม่ส่งแฟน
ก็ปกติครับนะปกติ
<laughs>
พี่มีการสีขาวคันนี้เท่าไหร่ครับ
หลักแสนพี่ ลองดูครับว่าสวยไหม นะครับ ใครจะเอา RS มาเดี๋ยวจัดโปรให้เลย RS ใช่ไหม มาครับพี่ เนี่ยเหมือนที่บอกเมื่อกี้แจกทอง3เส้นใช่ไหมใครจอง RS พี่ออกใหม่ เหมือนที่บอกครับลองดูฮะ10 บาท ไม่มีจ่ายเพิ่มส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเก็บเงินปลายทางคืออะไรครับเก็บเงินแบงค์10พี่นั่นแหละครับนะแต่ถ้าผ่านนะครับก็คือไม่ต้องใช้เงินแสนแค่10 บาท ขายหลักแสนเองนะฮะแต่ใครโอนจองเข้ามา 1,000 ในรายนี้ให้ทอง3เส้นครับ โอเคไหมโอนจองแล้วพี่โอนจองครับตามนั้น RS ตัวท็อปพี่ถามว่าถ้าซื้อสดนะพี่มีเงินหลักแสนไม่มีถึงล้านอ่ะยังไงก็ไม่ได้ตัวเทอร์โบครับแต่มาหาน้องความฝันเป็นจริงครับได้ตัวท็อปไปขี่เลยดูแค่นี้ก็รู้แล้ว
อืม
ใครรักพี่มากกว่ากัน
กระบะแคปราคา200,000
เอาโทรศัพท์มาไหมเปิดฮะอะไรนะ
กระบะแคปราคา200,000
เอาหลักหมื่นไปเลยดีกว่าถ้าจะ200,000นะฮะ inbox เข้ามาครับแต่ขอเงินสดได้ไหมถ้าเงินผ่อน200,000งวด 4-5 พันน่าจะตึงกันนะรถบ้านอย่างเงี้ยผมมีอยู่
เปิดอะไรไม่คิดเลขเหรอ
คุณซุมสอนจิ้มทองนะครับอยากได้รีโวแซตู้ทึบบรรทุกมีไหมครับคุณป๊อป
บอกเปิด เฟซแหม มีครับโอนจองมาเลยครับ1,000ผ่อนหลักพันเนี่ยพี่นะจ๊ะเหมือนที่บอกนะไม่ผ่านคืนจริงไหมเนี่ย เพจเดียว
ไม่ถึงสองเลยนะ
สนุกเลยอะเดนะครับประมาณนั้นไม่เป็นไร
G5 ตัวท็อปมีไหมครับโอ้มีทุกสี
มีเดี๋ยวมีทุกสีครับ อ่ะ
อ่ะเอาไว้ก่อนแล้วกันไว้รอบหลังดีกว่า
เดี๋ยวเราเป็นอัดคลิปดีกว่านะครับโอเคครับก็ขอบคุณทุกคนมากก็วันนี้มาประมาณนี้ใครสนใจก็ inbox หรือ add ไลน์เข้ามาได้ที่ @222A นะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันไลฟ์สดทุกวันอยู่แล้ว 3 ทุ่มครึ่งสวัสดีครับ